สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเดียร์นะครับพอกับบ่าวเดียร์ทางช่องฮักนะสวีเดนอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับสำหรับบ่าวเดียร์นะครับ มื้อนี้สิพามากินตำทะเลครับผมพี่น้อง บ่าวเดียตำเองเลยครับยอมรับเลย อันนี้สั่งแก๊ปมานะครับผมเพิ่งเลิกงานมาก็เลยรถมันติดนะครับก็เลยบ่ฮู้ว่าสิกินหยังนะครับเลยสั่งแก๊ปมา เอ้าพี่น้องกว่าสิมาฮอดมันก็เหม็นโอเหม็นล่มแล้วครับ คุณนะ เส้นกระปุ่นจนอืดครับผมพี่น้องน้ำแห้งเหือดหายเลยครับผม มา ลองกินน้ำบ่าวเดียนะครับ บ่าวเดียสั่งมากินเล่นๆนี่นะครับบ่ได้ว่ากินน้ำเขาดอกพี่น้อง บ่ค่อยหิวข้าวปานใดนะครับมื้อนี้ แต่ว่าอยากกินตำครับมักตำแห้งครับผมพี่น้อง ครับผมมาคำยังไงใส่กระปุ่นนะครับ อืม บ่มีผักกินกับเด้ครับ เป็นตำซั่วทะเลนะครับพี่น้อง มีกุ้งมาสองตัว <laughs> ครับ อืม รสชาติก็ถือว่าสมราคาครับ ครกนี่ครับผม แปดสิบบาทนะครับผม แปดสิบบาทครับพี่น้อง เด็ดแต่ข้าวปุ้น อืม บ่าวเดียมักที่สุดเลยครับข้าวปุ้นตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นนี่ หรือว่าตำซั่วนี่ ถ้าแม่นแถวบ้านก็สิตำบักหุ่งแม่นบ่ครับแล้วก็ใส่ถาดเนาะเทใส่ถาดพอน้ำมันจงโล่งจั่งซี้นะ พอน้ำมันเหลือก็สิเอาข้าวปุ้นมาลงคนนะครับโอ้ย แต่บ่าวเดียนิดหน่อยนี่กินพู้นล่ะย่อยฮอดศอกพี่น้องครับ อืม เคลียร์หาตอนก็บ่เห็น อยากกินตำปลาเด้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดอยากเห็นบ่าวเดีย <coughs> เฮ็ดเครื่องดื่มนะครับ เดี๋ยวบ่าวเดียสิเฮ็ดชาเขียวนะครับเป็นเมนูต่อไป รอติดตามนะครับ ชาเขียวสูตรบ่าวเดียนะครับ สูตรเฮ็ดขายนี่แหละครับ แล้วก็ใส่ ส่วนผสมนะครับ ใส่อิหยังแน่นะครับก็สิพาเฮ็ดชาเขียวนะครับ สำหรับกาแฟบ่าวเดียพาเฮ็ดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่าวเดียจะพาเฮ็ดชาเขียวนะครับผม เฮ็ดง่ายๆครับ เฮ็ดจากกามอกมอคค่าพอตที่บ่าวเดียมีอยู่นี่แหละครับ แต่ว่า บางคนก็สิ ลวกเอาเดะ แบบกรองใส่ผ้าขาวกรองเอามันจั่งได้หลายนะครับ แต่มันก็สิบ่เข้มข้นปานใดนะครับ เบิ่งพี่น้องหนวดปลาหมึกนะครับ อืม ได้รสชาติถึงความที่ไม่สดนะครับผมได้กินปลาหมึก สู่ฝีมือบ่าวเดียตำบ่ได้ดอกแนวนี้ เบิ่งพี่น้องเด้อ เบิ่งกุ้งเด้อบัดนี้เด้อ ได้กุ้งมาสองตัว อืม บ่าวเดียสั่งแกร็บมานะครับ เป็นแบบว่าบริการรับซื้ออาหารส่งนะครับ เราก็ใช้บริการผ่านแอปนี่แหละครับ เขาก็ไปซื้อมาให้นะครับ มันก็สิมีค่าส่งบวกขึ้นมาอีก นะครับ แล้วแต่ระยะทางนะครับ ยี่สิบ สามสิบ ก็ว่ากันไป อืม มันก็ สำหรับคนขี้คร้านเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าขี้คร้านดอก อาจสิบ่มีเวลาที่ออกไปซื้อเองนะครับ หรือว่า ตื่นขึ้นมาแล้วบ่อยากออกไปไส บ่อยากไปเจอแดดอิหยังซี้ก็สั่งใช้บริการ นะครับ ใช้บริการ ขนส่งซื้อกับข้าวให้มันก็มีหลาย หลายบริษัทเนาะพี่น้องเนาะ กำลังแข่งขันกันอยู่ตอนนี้ อืม ก็รสชาติร้านนี้ครับ บ่ปานใดครับพี่น้อง คะแนนเต็มหาบ่าวเดียให้ สองจุดห้าไป ให้ครึ่งหนึ่ง นะครับ เบิ่ง แมงกะพรุน อืม บ่สะใจปานใดครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวเดียสิตำให้กิน อืม สั่งเขากินบ่คือเฮ็ดกินเองเนาะครับเนาะ มา รสชาติครับบ่ปานใดครับ กลางๆ ปริมาณก็ <coughs> หลายครับถุงใหญ่อยู่ แต่หลายแต่ข้าวปุ้น นะครับ แต่ก็ประมาณนี้แหละครับ แปดสิบบาท บรรยากาศหนาวๆเนาะพี่น้องเนาะ ยามใดสิเบิดหนาวบ่นี่ ฮะ พ่อไปมากนะพี่น้อง เหลียวแรงอยู่หรอก เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวเดียร์ตำ ตำกินเองพี่น้องเดี๋ยวสิใส่หยังให้เบิ่งเด้อ รสชาติก็ โอเคใส่ได้กลางๆครับ ตู้แต่ว่าร้านค้าแบบเขาเฮ็ดหรูเด้ ดึงดูด ดึงดูดคนที่อยากอยากซื้ออยากกินนะครับเขาเห็น หน้าร้านงามๆนะครับ ก็เข้าไปสั่งกันเด้ บ่าวเดียร์พลาดแล้วนะครับ บ่ปานใดนะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเดียในเด้อครับผม คอมเมนต์บอกบ่าวเดียนะครับว่า เป็นจังไดครับผม ถามไทยบ่าวเดียนะครับว่าแซ่บบ่ยังจั่งซี้นะครับ ในคลิปหน้าบ่าวเดียสิพาเฮ็ดชาเขียวครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ก็ ฝากพี่น้องพ่อแม่พี่น้องดูแลเจ้าของเด้อครับผมอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็อย่าลืม ห่มผ้าหนาๆนะครับผม ทางใด อากาศหนาวนะครับโอ้ผู้อยู่ต่างประเทศนี่ก็คือสิหนาวคักเนาะ หมู่เขาเจ้าพากัน อาบน้ำอุ่นจั่งซี้นะ บางคนนี่ได้ก่อไฟผิงในบ้านนะครับผมคือจั่งบ้านมาดามหน่อยจั่งซี้ก็ ก็สิมีเตาเตาไฟบ่อยู่ในบ้านนะครับโอ้ <laughs> กลับกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จั่งใดก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ